มาเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ยายกว้างอยู่ทุ่งอยู่ทางคือเก่านี่ล่ะ มานาเนาะ มาเลี้ยงควายซุมื้อ <laughs> เออ ควายฝาแฝดน้องขุนเงินขุนทอง เออ มื้อนี้ยายกว้างสิพาไปเบิ่งอันใด สวนหญ้าพ่อใหญ่เพิ่นปลูกหญ้าไนนี่จ้ะ <laughs> แต่ก่อนก็ไปมาเบิ่งฝาแฝดเพราะมาผูกไว้นี่แล้ว <laughs> ผูกไว้ข้างนอกนี่ล่ะ เข้าไปในวางหันก็วันนี้มาไว้นอกเอ้ย <laughs> น้องขุนเงินนี่ชอบกล้องชอบกล้องนั่นนี่ <laughs> สวนหญ้าไนพ่อใหญ่ เพิ่นก็เอาขี้ควายแห้งผงๆนี่ล่ะ ไปหว่านเนาะหลังจากตัดแล้วแหละ ไปหว่านแล้วก็ใส่น้ำเข้าให้มันขึ้นว่าซั่น <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันแล้ง มันแห้ง วันนี้ค่อยไปก็คันแทยังเป็นแดงๆอยู่พี่น้องเอ้ย หม้องเอาน้ำเข้าก็เขียวแหน่จักหน่อย หญ้าเราก็บ่อยากยาวปานใดช่วงนี้ เพราะว่าใช้ทั้งน้ำที่มาจากห้วยน้ำจากพลังแสงอาทิตย์เนาะจ้ะ หม้องใดตัดก็เป็นแดงๆสิหม้องที่ตัดแล้วพู้นไกลๆพู้นนั่น เพิ่นบ่อยากงามปานใดเพราะว่าน้ำไปบ่อยากถึง มันแห้งไว อ่า เพิ่นเลยมาตัด แต่ว่าอันหม้องไร่นี่น่ะงามอยู่ไร่นี่ เพราะว่าเพิ่นเป็นดินซุ่มเนาะ เพิ่นโล่งว่าไงเพิ่นโล่ง อ่า สวนหญ้าไนลาว มาซุมื้อซุมื้อมาตัดหญ้า ช่วงแลงๆค่ำๆ แดดอ่อนๆ สามโมงสี่โมงนี่ล่ะ เรามาตัดหญ้าให้ควาย อ่า เจ้าเข้าเจ้าเข้า คนขยัน เพิ่นสิตัดเป็นแถวเรียงไปจั่งซี้ล่ะ อืม ตัดกองไว้กองไว้เนาะ บัดนั้นจั่งสิใส่กะโหลกโล่มาเกี่ยวมาให้ควาย คันมันงามจั่งซี้มันก็ได้หลายพอไว การตัดนี่ <laughs> ลุ่มลากฟากเนาะงัวเรา อืม คักๆตัดไปลาว บัดนี้มีผู้มาอยากได้นำเด้อบัด พ่อใหญ่ก็ปันให้ว่าซั้น พ่อใหญ่อ้วนนี่ล่ะมา มาขอ เลาก็มีงัวคือกันว่าซั้น โอ้ย มันแห้งมันแล้ง มาปันแหน่เลาว่า จักรถแหน่ว่าซั้น เพิ่นก็แก่มากองไว้ใส่กระสอบ มาจกออกกระสอบให้ ให้พ่อใหญ่อ้วนน่ะไปให้งัวเลา ความแห้งแล้งนี่พี่น้องพู้นน่ะ แดงอยู่ หญ้าก็บ่อยากปรุงเดะ <laughs> อ้าว ใกล้สิเต็มรถแล้วบ่น้อพ่อใหญ่อ้วนนี่เนาะ มาขอแบ่งขอปันไปให้งัวว่าซั้น มีงัวสองตัวหนึ่งดอกลาวว่าบ่หลายดอกงัวลาวก็ได้ <laughs> อ่า พ่อใหญ่นี่ก็เอาให้ คันบ่เต็มรถก็บ่ได้เมือและหลายสอบอยู่เราให้ก็สี่สอบห้าสอบพุ่นละหกสอบ สำหรับสวนหญ้าไนเพิ่นก็ คือเห็นเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย งามแน่ขี้ร้ายแน่ <laughs> เอาน้ำเข้าไปนำตัดไปนำเนาะ หม้องใดงามก็ตัดหม้องใดขี้ร้ายก็ปะไว้ว่าซั่น อ่าพ่อใหญ่อ้วนพอใจพอใจเราได้ไปหญ้าไปให้งัวเรา อ่า <laughs>